ถ้าพูดถึงดอกไม้เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยสีสันด้วยความหอมทำให้คนเรามักเลือกใช้ดอกไม้เป็นสื่อในการแสดงความรักต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ใครจะเชื่อครับว่าวันนี้เจ้าดอกไม้สีสันงดงามเหล่านี้จะกลายมาเป็นไอศครีมสุดแสนอร่อยให้เรารับประทานกันในวันนี้ไปแล้วล่ะครับ เพราะในปัจจุบันด้วยความที่ประเทศไทยเราเป็นเมืองร้อนศูนย์วิจัยกสิกรไทยเลยได้ทำการวิจัยเอาไว้ว่าตลาดไอศครีมในประเทศไทยนั้นจะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทเลยทีเดียว ที่สำคัญผมบอกได้เลยครับว่านี่ถือเป็นไอศครีมดอกไม้ครั้งแรกของโลกและเป็นไอศครีมดอกไม้ที่ผลิตขึ้นโดยฝีมือคนไทยภายใต้ชื่อแบรนด์ศรีมาลาครับพูดไปคงไม่เคยได้ยินใช่ไหมครับเพราะว่าร้านน่ะเขายังไม่เปิดเลยแต่เจ้าของธุรกิจเขาก็ใจกล้าพอที่จะมาตีแตกกับเราเดี๋ยวคืนนี้มาดูกันครับว่าธุรกิจไอศครีมดอกไม้ไทยศรีมาลาที่กำลังจะวางตลาดเป็นครั้งแรกที่ตลาดน้ำอัมพวานั้นจะวางกลยุทธ์ให้อยู่รอดบนเส้นทางธุรกิจไอศครีมได้หรือไม่
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการ SME ตีแตกครับ ทุกวันศุกร์นะฮะช่องห้า ห้าทุ่มนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะฮะเป็นแรงใจกันเยอะแยะมากมายไม่ว่าเป็นอยู่แล้วกำลังจะเป็นดูได้เลยนะเพราะว่าผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่มาออกรายการกับเรานั้นจะเปิดเผยในเรื่องราวของการดำเนินธุรกิจของเขาอย่างเต็มที่จะมาดูว่ากลยุทธ์ต่างๆที่ดำเนินไปนั้นผ่านคณะกรรมการในการวิเคราะห์ต่างๆมันเป็นประโยชน์สำหรับการที่เราจะดำเนินธุรกิจต่างๆต่อไปด้วยนะครับ เอาละครับมาถึงเรื่องราวของเราในค่ำคืนนี้แม่ธุรกิจนี้ถ้าหากว่า คนไทยน่าจะชอบนะฮะก็เรื่องไอศครีมแต่อันนี้เขาบอกว่าเป็นไอศครีมที่เกิดขึ้นน่าจะเป็น เจ้าแรกของโลกโอ้โห ตื่นเต้นแล้วนะครับมาพบกับเขาเลยนะฮะเขาบอกว่าเขาเป็นไอศครีมดอกไม้ไทยศรีมาลาครับเชิญครับ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่มีสีสันมีสวยๆต่างๆอันนี้คือดอก
ดอกดาหลาครับ
ดอกดาหลาเนี่ยจะเป็นก้อนๆสวยมากนะฮะอันนี้ดอก
ครับ ใช่ครับ
กุหลาบมอนค่ะ
กุหลาบ นะฮะแต่มันเป็นถ้วยเลยนะฮะอันนี้ก็คือ
ดอกบัวค่ะ
ดอกบัวไหว้พระเอ่ยนะอันนี้
ดอกอัญชันครับ
ดอกอัญชันอันนี้ดอกเข็ม
ดอกเข็มครับ
ดอกไม้จริงๆต่างๆเหล่านี้มันเป็นความงามหรือเป็นดอกไม้ที่รับประทานได้ได้จริงๆแล้วด้วย
เป็น จริงๆ ดอกไม้สดเหล่านี้นะครับทานได้และมีสรรพคุณเป็นยา
ทานได้
อย่างดาหลาเนี่ยครับจริงๆ ถ้าเราขยี้จะได้กลิ่นยา แต่เคี้ยวได้เลยครับคุณปัญญา
เออ
ลองเคี้ยวสิ
<laughs> พี่แขกก็ยื่นให้ชิมกันง่ายๆเลยนะครับแต่ดอกไม้ที่พี่ถือมามันทานได้จริงๆเหรอครับเนี่ย
ทานได้
ทานได้ครับ
ได้ค่ะ
ผมควรจะทานไหม
เดี๋ยวตัว
ลองดูสิครับ
ใครใครกล้ากินดอกไม้บ้างไหม
เดี๋ยวตัวนี้คนใต้เขาก็ทานกันนะคะ
มีใครยกมือไหมมาเลยมาเลยนี่ส่วนใหญ่เพื่อนจะผลักไปที่เพื่อนแหละ เอ บี ซี มานี่เลย อ่าปรบมือปรบมือ คุณอะไรครับ ใครสอน กล้ากินไหมดอกไม้มาใกล้ๆเลยเนี่ย
ลองขยี้ดมกลิ่นก่อนครับ
ดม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 
จะไม่เผ็ดมากครับ
ได้กลิ่นเป็นไงบ้างครับ
เหมือนสมุนไพรอะครับ
เออ คุณกล้ากินไหม
ก็ถ้าพี่เขากินได้ก็น่าจะกินได้
<laughs> ลอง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 เอาแล้วครับโอ้โหแบ่งครึ่งนึกเอาหมดแบ่งครึ่ง ออกทีวีเลยต้องยอมทำทุกอย่าง
เป็นไงครับรสเป็นไงบ้าง
มันเปรี้ยวๆครับ
เปรี้ยวๆกลืนยัง
ยังครับ
อ่า
โอ้โหใครจะไปกล้ากลืนล่ะครับแค่ชื่อดอกดาหลาผมก็ไม่คุ้นหูแล้ว
ตกลงมันเปรี้ยวๆ
ครับมันเปรี้ยวๆแล้วก็เหมือนสมุนไพรครับ
อ่ามีห้าดอกคุณอยากจะกินทั้งหมดกี่ดอก
ขอขอดอกเดียวกัน
ดอกเดียว <laughs> ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะฮะจริงๆแล้วรับประทานได้
รับประทานได้ครับ
แต่ว่าเป็นไอศครีมแล้วผมยังไม่เห็นไอศครีมอยู่ตรงไหนเลยฮะ
ไอศกรีมอยู่นี่ครับ
อ่าซ่อนเอาไว้
อ๋อ
นี่ครับ
อ๋อโอ้สวยสวยสวย
ครับ
นี่แหละครับไอศครีมดอกไม้เจ้าแรกของโลกซึ่งตอนนี้มีอยู่ห้ารสด้วยกันดังนี้ครับนี่คือไอศครีมดอกดาหลาที่นำเอาสารสกัดของดอกดาหลามาผสมเข้ากับไวน์ผลไม้เพื่อรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นดอกดาหลายังมีสรรพคุณหลักๆก็คือแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ลมพิษนั่นเองครับนี่คือไอศครีมดอกบัวที่นำเอาสารสกัดเกสรดอกบัวมาเป็นส่วนผสมหลักและมีการเติมเม็ดบัวลงไป และสรรพคุณของดอกบัวยังช่วยบำรุงหัวใจได้อีกด้วยครับ ต่อมานี่คือไอศครีมดอกกุหลาบมอนที่มีการเติมส่วนผสมของนมลงไปเพื่อช่วยให้เนื้อไอศครีมมีความหวานของนมและได้เนื้อสัมผัสที่นุ่มและยังช่วยบำรุงสายตาได้ดีเลยล่ะครับ แม่ลูกนี้สีสวยเลยล่ะครับเพราะนี่คือไอศครีมดอกอัญชันยังมีส่วนผสมของมะพร้าวน้ำหอมเพื่อเพิ่มความหวานมันให้กับไอศครีมแถมยังช่วยแก้อาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียได้อีกด้วยและสุดท้ายนี่คือไอศครีมดอกเข็มครับเป็นการสกัดเอาความหวานของเกสรจากดอกเข็มมาผสมกับความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่เชอร์เบตทำให้รสชาติออกมาน่าลิ้มลองแบบสุดๆครับแถมสรรพคุณยังมากมายเกินกว่าจะกล่าวเลยล่ะครับ และนี่คือไอศครีมศรีมาลาที่มีอยู่ห้ารสชาติในตอนนี้ครับแม่เห็นแล้วก็อยากลองชิมจริงๆครับ
ไปให้ทั่วห้องส่งเลย น้องๆด้วยยังไม่ได้แนะนำกันเลยมาจากไหนอ้าวชิมเลยนะครับไม่อั้นไม่อั้นคนละถ้วยก่อนไม่อั้น ไปเลยอ้าวชิมชิมชิม
ผมเลยอิจฉาน้องๆนักศึกษาที่เข้ามาชม SME ตีแตกในวันนี้จริงๆครับ <laughs> ส่วนทางด้านกรรมการนี่โอ้โห <laughs> อาจารย์ธัญวัฒน์แกจ้วงไม่เลิกเลยครับไม่รู้แกจะทานได้หายเครียดหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้ดาหลารสชาติเป็นไงฮะ
ดาราค่ะ เปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆอ่าข้างบนบ้างชายหนุ่มเป็นอะไรครับ
ใช่
บัวบัวครับ
บัวบัวดอกบัวอ่ารสชาติเป็นไงบ้าง
ก็
ไม่มีรสชาติของบัวเลยครับ
ของบัวเลย
ครับแต่มันเป็น
แล้วมันมีรสชาติของอะไรอ่ะ
ถ้าเหมือนนมมากกว่า
เหมือนนมอ่าเหมือนนมมากกว่า
ครับ
ดอกดาหลาค่ะ
ดาราเป็นไงบ้างเอา
หนูว่ามันน่าจะเหมาะกับการทำสบู่อะไรอย่างนี้มากกว่า เคยแบบอาบน้ำ <laughs>
เอาเป็นเป็นสบู่มากกว่า
เคยแบบอาบน้ำแล้วสบู่เข้าปาก
โอ้
โอ้โหน้องคนนี้แกเอาประสบการณ์สบู่เข้าปากนะครับมาแนะนำครับว่าน่าจะไปทำสบู่มากกว่า
เราจะไม่ได้แนะนำตัวกันเลยนะคุณอะไรครับ
ครับ ผมพีระวงศ์จาตุรงคกุลครับ
ครับผม
เอ่อปัญจรัตน์วงศ์นภาพันธ์ค่ะ
นวรัตน์วงศ์นภาพันธ์ค่ะ
อ่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของไอศกรีมดอกไม้ไทยศรีมาลา
ครับ
เราเกริ่นนำมาเกี่ยวกับเรื่องราวของดอกไม้สรรพคุณแล้วก็มาเป็นไอศกรีมแล้วนะ
ครับ ครับ
ทุกครั้งจะมีคณะกรรมการซึ่งกำลังเพลิดเพลินแล้วก็กำลังทำหน้าที่รับประทานไอศกรีมที่ทุกท่านกำลังเอามาเสนออยู่ขณะนี้นะครับท่านแรกนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของธนาคารกสิกรไทยนะครับเจ้าเก่าของเรานะครับคุณทวีธีรสุนทรวงศ์ครับ
ครับ
แล้วก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มข้นเลยนะฮะไม่รู้กี่ถ้วยแล้วนะครับก็อาจารย์ท่านนี้ก็ดูดูใช่ไหม
ครับ
ผ่านไปให้ได้แล้วกันอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยครับ แล้วก็วันนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของไอศกรีมหนึ่งในไอศกรีมที่โด่งดังระดับประเทศจะต้องเป็นไอศกรีมมหาชัยและวันนี้เจ้าของมาอยู่เองคุณโสภิตเลิศสมิทวงศ์ครับ และทุกครั้งเราจะมีผู้ที่จะเติบโตที่มาเป็นนักเรียนวันนี้มาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนะครับสาขาการตลาดยินดีต้อนรับไปด้วยนะครับ เรามีนะฮะคู่มือเริ่มต้นธุรกิจ SME จากเครือธนาคารกสิกรไทยมอบให้น้องๆคนละหนึ่งเล่มด้วยนะครับ เออนั่นแหละแบบนั้นแหละกสิกรไทยมอบให้ฟรีมาเข้าสู่รายละเอียดแล้วครับ
ครับ
อ้าวเริ่มต้นจากดอกไม้สรรพคุณ
ครับ
แล้วมันยังไงมันไปเกิดไอความคิดอย่างไรมาถึงมาเป็น
ต้องเล่าเรื่อง background ของธุรกิจก่อนครับเดิมเนี่ยเราทำธุรกิจไอศครีมจากผลไม้ไทยนะครับซึ่ง
ครับ ครับ อืม ผลไม้ก่อน
ผลไม้ก่อนครับ
อ๋อ
ครับซึ่ง
ที่มีไอเดีย
ผลไม้เราเนี่ยเราก็ใช้ไอเดียเก๋ๆนะครับเกิดขึ้นมาเราทำไอศครีมที่ใช้มะยมแล้วราดด้วย
อืม
พริกเกลือ
พริกเกลือ นะครับ
มีดอกไม้ก็ต้องมีผลไม้ครับ และนี่คือ ไอศครีมมะยมพริกเกลือที่มีความเก๋ไก๋ด้วยการโรยท็อปปิ้งพริกเกลือลงไปครับ <laughs> รสชาตินี้ถือเป็นไฮไลท์ของไอศครีมผลไม้เลยล่ะครับ
ปรากฏเราก็ประสบความสำเร็จมากนะครับมีคนเข้ามาอุดหนุนเราเยอะแยะเลยนะครับรวมทั้งสื่อก็สนใจเราด้วยปรากฏว่ามันมีทั้งดีและไม่ดีในตัว
อืมอืม อืม คือคือคือดีดีคือ
คือ ดีก็คือเราได้
ยอดขาย
ยอดขายที่สูงมากมีคนสนใจเรามากแต่ใน
ที่พอใจจนถึงปัจจุบัน
โอ้
ทางกลับกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราลืมคิดไปก็คือเรื่องการปกป้องความคิดตัวเองนะครับก็มีไอศครีมที่ลอกเลียนแบบออกมาอย่างมากมาย
นี้
โอ้โหมีไอเดียเก๋ไก๋แต่กลับถูกเลียนแบบแล้วต่อไปจะทำยังไงล่ะครับ
โอ
มันเป็นของที่ลอกเลียนแบบง่ายอะค่ะ
้ ทุกคนสามารถทำได้
ใช่ ใช่
ทำได้
ทำตามได้
ครับซึ่งนั่นเป็นบทเรียนของธุรกิจเราที่ว่าในการทำอะไรก็ตามที่มัน
ค่ะ
low tech และไม่ได้ปกป้องความคิดเอาไว้เนี่ยบางทีมันก็กลายเป็นเป็นจุดอ่อนดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำไอศกรีมดอกไม้แล้วเราจดสิทธิบัตรได้
อ๋อ
และเกิดประโยชน์จริงเนี่ยฮะ
รองรับ
แปลว่าอันนี้ จดแล้ว
จดแล้วครับจดแล้ว
จดสิทธิบัตรรองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ้าว
ครับเรามีสิทธิบัตรด้วย
ผมก็ทำไม่ได้ดิ
ใช่
ใช่ค่ะ
ว่า
คราวนี้จดสิทธิบัตรกันเลยนะครับเพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบซ้ำรอยอีกครั้งครับ
ก็วันนี้เราก็ต้องมองว่าการลงทุนในการพัฒนาในด้าน อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูงแต่มันไม่สูญเปล่าเนื่องจากพวกเรามองดูว่ามันมีหน่วยงานของภาครัฐและมหาวิทยาลัยนะครับที่มีคณะ
คอยช่วยเรา
ใช่
วิทยาศาสตร์คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
อ๋อ ไปศึกษาซะ
เอาตรงนี้มาเป็นพันธมิตรช่วยในการพัฒนา
เป็นผู้เชี่ยวชาญ
นะครับแล้วเราก็เขียนโครงการขอขอเงินวิจัยบางส่วนได้จากสำนักงานกองทุนเพื่อการวิจัย
ค่ะ
อื
นะครับจนในที่สุดเนี่ยเราได้ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วเราก็ลองส่งผลิตภัณฑ์ว่าทดสอบซิว่าตลาดจริงๆเนี่ย
ม
เขาทานหรือไม่ทานไอศกรีม
อืม ตอบโจทย์ไหม
นี่เรายังไม่ได้เริ่มก็ส่งก่อนว่าเราเท
ใช่ครับ ส่งครับ
ใช่
สก่อนพิสูจน์
เข้าไป
มีการทำ
ดูก่อน
ครับเข้าไป
survey marketing ก่อน
ฮะ
งานแสดงผลงานทาง
อ๋อ
ค่ะ
วิชาการนะครับปรากฏว่าไอศศรีมาลาเนี่ยได้รางวัลชนะเลิศ
อ๋อ
ยอดนิยม
Popular Vote ยอดเยี่ยมของงานวิจัยนะครับประจำปี
Popular Vote อันดับหนึ่ง
สองพันเก้า ครับ
โอ้โห บอกบอกหน่อยได้ไหมบอกหน่อยได้ไหมว่ามันตกที่ได้มันมันคือจุดใดตรงไหนได้บ้าง
มันใหม่
มันแปลก
มันใหม่มาก
อืม
อืม
สำหรับเรื่องนี้สองนี่มันเป็นการที่เอาภูมิปัญญากับนวัตกรรม
ค่ะ
อืม
ใส่เข้าไป
อืม
นะครับ
เอาความเชี่ยวชาญของแต่ละแขนงมารวมกันค่ะ
ฮะ
อืม
ครับเราเลยพัฒนาเพราะว่าเราต้องการให้สินค้านี่มี character ภาพลักษณ์ของตัวเองที่ชัดเจนเนี่ย
อืม
มันเลยนำสู่การพัฒนาเป็นศรีมาลา
อืม
เรียกได้ว่ามีการวิจัยกันแน่นปึกเลยล่ะครับกว่าจะมาเป็นแบรนด์ศรีมาลาในวันนี้
ในแบรนด์ศรีมาลาเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไม character เราบางคนเดินมาตอนแรกบอกสเวนเซ่นหรือเปล่า
เหมือนสเวนเซ่นมาก
โอ้โหนี่พูดตรงๆเลยนะเนี่ย
ครับ ชื่อศรีมาลา
คุณพูดตรงๆว่าจะไปแตะเขาเหรอ
ไม่ก๊อป ไม่ก๊อป
แล้วอ้างอิงเขาสองครั้งแล้วเนี่ย
อ่าไม่ก๊อปแต่เขาเรียก
ฮะ
benchmark
โอ้โห
เป็นการเปรียบเทียบเพราะว่าเราเนี่ยเล็กแต่เราเทียบใหญ่เนี่ย
อ่า
ที่จะจับ
นะครับวันหนึ่งเนี่ยเราไปไม่ได้ถึงครึ่งทางแต่ก็ถือว่าไปได้ไกลถ้าเทียบอย่างเป็นแรงบันดาลใจ
อืม หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจเหรอ โอ้โหเอาขนาดนั้นเอาตรงๆเลยนะ
นะครับ
<laughs> จริงครับผมก็ว่าอย่างนั้นแหละฮะดูดูไปก็คล้ายๆกันจนสับสนแล้วครับ
ทุกอย่างที่มองบอกว่าเหมือนเหมือนตรงไหนเพราะว่า
อืม
ในอดีตถ้าเราไปเที่ยวสมัยสักยุคหกสิบเพราะว่าอัมพวาเนี่ยต้องพูดถึงถึงทุนที่เรามีด้วย
ครับ
วันนี้คนเที่ยวอัมพวาก็เหมือนย้อนยุค
อืม
ร้านที่จะทำเนี่ยบุคลิกมันก็ต้องเป็นเหมือนย้อนยุคด้วยร้านก็เลยจะดีไซน์ออกไปเป็นเหมือนสมัยคนที่เราต้องขับรถไปเที่ยวหัวหินหรือบางแสน
อ๋อ
นะครับย้อนยุคไปนิดนึง
ไอ้นี่สนุกตั้งแต่ก่อนจะกินอีกนะเนี่ย
นะ ใช่ครับ
อ๋อ
จะมีบุคลิกเฉพาะขึ้นมาแล้วก็ปัจจัยในการสร้างร้านเราก็มองว่าไอ้ความสำคัญเขาบอกว่ามีปรัชญาอยู่สามอย่างในการทำร้านก็คือให้ดูสามเรื่อง
อ่ะอ่ะอ่ะ เออ โอ้นี่การการบ้านทำมาหมดแล้วนะเนี่ย
ครับ
อืม
ก็หนึ่งคือทำเล
ครับ ครับ
สองคือทำเล และสามคือทำเลนะครับ
คือทำเลนั่นเอง
ครับ
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับทำเลน่าจะเป็นองค์ประกอบอีกอย่างที่จะช่วยทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จครับและนี่คือตลาดน้ำอัมพวาที่เปิดทำการค้าขายเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเมื่อปีที่แล้วมีคนเดินทางมาเที่ยวที่อัมพวาถึงหนึ่งล้านคนเลยละครับและนี่คือทำเลที่ตั้งของร้านศรีมาลาที่จะเปิดทำการในวันที่ห้าพฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับเรียกได้ว่าตั้งอยู่ใจกลางตลาดน้ำอัมพวากันเลยทีเดียว
แล้วสีมาลา
ค่ะ
มันมันมีความหมายไหมแบรนด์นี้เออ
มีครับแบรนด์นี้มีความหมาย
ครับ
คือเนื่องจากสีมาลาเนี่ยต้องต้องเล่าย้อนหลังกันนิดนึงครับผมได้อ่านหนังสือเรื่องราวของเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับไทยเราในสมัยจอมพลปพิบูลสงครามจอมพลแปลกสมัยนั้นคนไทยเราเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ใส่เสื้อนุ่งผ้าเตี่ยวนะครับแล้วก็นุ่งโจงกระเบนผู้หญิงก็ไม่ใส่เสื้อนะครับ
ผมไม่มีอะไรเด่นว่าให้รู้ว่าเป็นคนไทย อ๋อครับครับ
จนจอมพลปเองท่านเองก็เลยทำโครงการอันหนึ่งชื่อมาลานำไทยสู่มหาอำนาจ
อ๋อ
นะครับเป็นการปลุกชาตินิยมช่วงนั้นเนี่ยเป็นวัฒนธรรมใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเช่นการรำวงเราถือว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ปลุกจิตสำนึกคนไทย
อืม
สีเนี่ยแปลว่าสิริมงคล
โอ
มาลาแปลว่าดอกไม้นะครับหมายความว่าดอกไม้ที่เป็นสิริมงคลนะครับแล้วเราก็ออกแบบโลโก้
้ โอ้โห ลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้ง
ให้เหมือนให้เป็นดอกไม้แล้วให้เหมือนพระอาทิตย์ด้วยจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังจะบอกว่าเราเป็นเอเชียเราตื่นก่อนฝรั่งนะ
โอ้ อ๋อโอ้โหนี่ซ่อนปมไว้หลายอย่างมาก
โอ้โห เรียกได้ว่าสีมาลานี่ตั้งใจสร้างแบรนด์กันจริงจังเลยละครับ
สีมาลาดอกไม้จริงเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
แดงขาว เรากำลังบอกว่าสีที่เราใช้เป็นสีของเราครับเราไม่ได้ลอกใคร
โอ้โห อ๋อ
นี่คือตัวตนของเราถ้าเราไม่รู้จักเขาวันหนึ่งเขาจะไม่อยู่ในบ้านเรา
อ่า
นี่คือดอกสีมาลาที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณพีระวงศ์คิดต่อยอดจนกลายมาเป็นโลโก้ของไอศครีมสีมาลาครับ
เชิญกรรมการครับรุ่มร้อนหรือว่าหนาวเย็นอยู่เชิญครับ
สิทธิบัตรที่คุณจด
มาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะระวังนะฮะพายุมาครับ มาแล้วครับ
คืออะไรครับ
เป็นอนุสิทธิบัตรครับเป็นสารสกัดจากดอกไม้ครับอาจารย์
คนอื่นจะทำไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะ
สิทธิบัตร เห็นเงื่อนไขการจดสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตร เขาบอกข้อนึงนะฮะมีขั้นตอนการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นคือไม่เป็นขั้นตอนการประดิษฐ์ที่สามารถทำได้ง่าย
ถูกต้องครับ
ของคุณคืออะไรครับที่
กระบวนการสกัดสารกระบวนการของการสกัดครับสารสกัดจากดอกไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่สกัดยากมากดอกกุหลาบเนี่ยจำนวนพันดอกนะครับถ้าเทคโนโลยีไม่ถึงเนี่ยฮะได้นำกุหลาบออกมาแค่ไม่ไม่กี่ขวดเล็กๆ
มัน ยาก
โอ้โห
ซึ่งไม่สามารถใช้ในเชิงพาณิชย์ได้เพราะต้นทุนเกินนะครับดังนั้นกระบวนการสกัดของสารดอกไม้เหล่านี้เนี่ยเราใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นซึ่งตอนนี้เราจดเป็นสิทธิบัตรเป็นอนุสิทธิบัตรในการสกัดไว้
ซึ่งแปลว่าคนอื่นก็ทำไอศกรีมจากกุหลาบได้แต่ไม่ใช่ใช้กระบวนการผลิต ขั้นตอนผลิตที่คุณทำสกัดเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ขั้นตอนผลิตที่ออกมาเป็นสารสกัด
ไม่ใช่ห้ามการทำไอศกรีมกุหลาบ
ไม่ใช่
แต่ว่าคุณสร้างโลโก้เนี่ย เลียนแบบนะฮะแต่คุณก็บอกว่า benchmark คำว่า benchmark เนี่ยจริงๆอาจจะเป็นคำสุภาพเหมือนคำว่า copy ก็ได้เหมือนคำว่า
ถูกครับ
ชู้กับกิ๊ก
ครับ
หรือบางคนบอกได้รับแรงบันดาลใจก็ลอกกันแหละ
ครับต้องเรียนว่าเรามองเรื่องหนึ่งคือคนไทยชอบพูดเรามองเรื่องปากต่อปากเคยกินเซเว่นเส้นไทยไหม จริงๆเนี่ยผมมองดูผลแบบนั้นด้วย
ก็นั่นเนี่ยผมก็ดูว่าคุณเนี่ยพยายามจะเสนอความเป็นไทยไงแล้วทำไมต้องไปเอาโลโก้ของไอศครีมที่เป็นต่างประเทศที่คนรู้จักอยู่แล้ว คือหมายถึงว่าเวลาเราเนี่ยทั้งตัวเราเป็นไทยแต่หน้าเราเป็นฝรั่งเนี่ยมันไม่ใช่ไทยเลยนะ
โอ้โหแบรนด์ที่อุตส่าห์สร้างสรรค์กันมากลับโดนสับซะละเอียดเลยละครับ
โอ้โหเริ่มต้นนี่ก็ ซัดกันหนักเลยทีเดียวถามได้หมดนะน้องๆนะฮะหรือพวกเราที่จะตอบนะฮะเอาให้เต็มที่เลยครับ
คืองั้นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจริงๆแล้วคือผู้ชาย
ไม่ใช่
ผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงครับเพราะในเมื่อสมมุติถ้าผู้ชายเขาไปเห็นปุ๊บ
เออมีผู้ชิงด้วยนะ
เฮ้ยไอติม
อ่า
แล้วยิ่งเป็นดอกไม้ก็ยิ่งแบบเออแล้วไงเพราะว่ามันเหมือนมัน
อ๋อเขินผู้ชายไปกินอาจจะเขิน
มันมันไม่ใช่ลุคของผู้ชายไงครับ
อ๋อกินแล้วไม่แมนเราต้องกินเศษเหล็ก
ใช่ ใช่ ก็ไม่งั้นคือไม่งั้นมันเหมือนกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มเป้าหมายจริงๆแล้วคือกลุ่มเป้าหมายอะไรครับ
เพราะฮะ อ่ากลุ่มเป้าหมายมันไปเป็นแบ่งไหมเออผู้หญิงมันรู้สึกว่าหวานอ่ะ
กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยเราจับผู้หญิงนะครับเน้นผู้หญิงเป็นหลักมีตัวที่เราจะทำเพื่อจะจับผู้ชายเนี่ยจริงๆจะมีอยู่สองตัวเท่านั้นเองในตอนนี้
จับกลุ่มผู้ชายแต่ทำเติมผู้หญิงลงไปหน่อย
นะครับจากกลุ่มจากกลุ่มผู้ชาย นะจากกลุ่มผู้ชายนะสำหรับผู้หญิงเนี่ยยังไม่ได้ทำ
อย่าไปจับผู้ชายอย่างเดียว
อาร์ แอนด์ ดี เลยนะครับเอ่อตัวตัวที่จะได้กลุ่มลูกค้าผู้ชายเนี่ยจะเป็นไวน์ดารานะครับพอดีที่เราใส่เราไม่ได้ใส่เพราะว่ามันมีแอลกอฮอล์แต่เราต้องการใช้เขาเรียกแอลกอฮอล์ที่เป็นส่วนผสมของไวน์เนี่ยในการเร่งความรสและกลิ่นของมันเพราะว่าดารามีคุณสมบัติพิเศษคือฝาด
อ๋อดารา
ฝาดดังนั้นเนี่ยไวน์เนี่ยจะเป็นตัวช่วยฆ่าความฝาดนั้นออกไปนะครับซึ่งกลายเป็นว่ากลุ่มลูกค้าผู้ชายเนี่ยกลับมาบริโภคนะครับ
ตกลงพอพอจะมีแต่ว่าตอนนี้เน้นผู้หญิงก่อน
อย่างนี้ไอติมดารานี่ต้องติดว่าห้ามเด็กอายุต่ำกว่ากี่ปีรับประทานหรือเปล่าคะ
ครับผม นี่
ไม่ได้ติดครับ
ตกลงมีแอลกอฮอล์ป่ะเนี่ย
เพราะว่า เพราะมันมีแอลกอฮอล์นี่
มีค่ะ แต่ว่า
มี
มันเป็นส่วนผสมที่ต่ำนะครับประมาณ
เปอร์เซ็นต์ที่น้อย ต่ำมาก
สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กินยังไงก็ไม่เบื่อ
แสดงว่าถ้าต่ำมากเด็กกินได้
โอ้ยสามเปอร์เซ็นต์ ก็เท่าเบียร์สิสามเปอร์เซ็นต์น่ะ
มันเวลาผสมแล้วมันจะแทบจะจับไม่ได้เลยครับอาจารย์
ใช่
ถ้าเมาบางทีเมาไอติมคุณน่ะเนี่ย
มันจะแทบ เออผม
บอกวันนี้เมาจังเลยกินไอ
ผมพยายาม
เฮ้ยเมาไอติมแล้ว
ติมสีมาลาวัว
งงไปหมดแล้ว
จริงๆแล้ว
อายุห้าเดือนใช่ไหมแม่เมาเมา
จริงๆแล้วเนี่ย
<laughs> ผมว่าไม่ขนาดนั้นหรอกครับป่านนี้มันคงจะเจือจางไปหมดแล้วล่ะครับ
มาถึงตรงนี้เรามาคุยถึงเรื่องเป้าหมายกันดีกว่า เป้าหมายเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดเลยเนี่ยจากนี้ไปที่ออกอากาศเนี่ยจะเปิดในเดือนพฤษภาวันที่ห้า
ค่ะ
ครับ
ถึงจะไปเจอร้านเต็มๆจริงๆที่เป็นทางการจริงๆเลยแล้วก็จะหนักไปทางด้าน
ศรีมาลาใช่
ไอศครีม
ไอศครีม
ดอกไม้เนี่ยห้าดอกนี้แหละ เป้าหมาย ตั้งไว้ยังไงครับ
เป้าหมายนับจากการเกิดเปิดกิจการนะครับตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปนะครับครบหนึ่งปีเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องมียอดขายไอศกรีมเนี่ยสิบสองล้าน เฉลี่ยเดือนละล้าน
โอ้โห นี่คือเป้าหมายแรกที่เปิดร้านเท่านั้นนะครับมาปีละสิบสองล้านผมว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากรวยต้องดูรายการนี้จริงๆครับ
นี่คือเป้าหมายหลักที่จะมานำเสนอกรรมการสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะบอกว่ากลยุทธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องราวของไอศกรีมดอกไม้สดศรีมาลา SME ตีแตกครับ
ช่วงเคทิป
อ้าวสวัสดีครับพี่
อ้าวสวัสดีมาไงอะวันเนี้ย
เป็นไงบ้างสบายดีครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีปัญหา
ปัญหาอะไรครับ
ก็ปัญหาที่บ้านนะสิว่าจะปรับปรุงร้านแต่เสียอย่างเดียวตอนนี้เนี่ยมันไม่มีเงิน
พี่ก็ไปกู้แบงก์สิ
แต่มันติดอยู่ที่ว่าพี่อ่ะไม่มีอะไรมาเป็นหลักประกันเงินกู้
ครับ หมูสองไก่หนึ่งเป็ดอีกครึ่งโลเขาก็ให้พี่กู้แล้วครับ ผมล้อพี่เล่นพี่ก็แค่เอาร้านไปเป็นหลักประกันเงินกู้ก็เท่านั้นเอง
จริงดิ
จริงสิครับ
เขาให้วงเงินเยอะหรือเปล่า
อืมผมได้ยินมานะเขาให้วงเงินกู้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าหลักประกันเลยนะครับแต่ถ้าพี่ไม่อยากเอาร้านเป็นหลักประกันพี่ก็เอาบ้านไปเป็นหลักประกันก็ได้ครับ
เฮ้ยอย่างนี้พี่ก็ไม่มีบ้านอยู่อะสิ
แหมก็แค่เอาไปเป็นหลักประกันธนาคารเขาไม่อยากได้บ้านพี่หรอกก็แค่พี่ผ่อนชำระให้ตรงเวลาเท่านั้นเอง
ว่าแต่ว่าธนาคารที่ไหนเขาจะให้เงินกู้ขนาดนี้อะ
พี่ พี่จะต้องให้ผมบอกพี่ทุกอย่างเลยเหรอพี่ก็ลองไปหาข้อมูลดูสิครับ
เฉลยคำตอบในสัปดาห์ที่แล้ว เทคโนโลยีที่ใช้ในการอบแห้งผักผลไม้ แล้วยังคงคุณค่าทางโภชนาการไว้ครบถ้วนก็คือ การทอดในสุญญากาศ อ้างอิงข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทย ตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดี สิบ ท่านแรกดังต่อไปนี้ครับ และคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ คุณทราบหรือไม่ว่าประเทศใดเป็นต้นกำเนิดของไอศครีม พิมพ์ SME หนึ่ง ตอบอิตาลี พิมพ์ SME สอง ตอบจีน ผู้โชคดีที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลสมุดใส่บัญชีเงินฝากสุดหรูจากเครือธนาคารกสิกรไทยครับ